คลิปเสียงนี้เป็นเสียงที่กล่าวคำขอบคุณร่างกายของเราที่มีบุญคุณกับเรามาตั้งแต่เกิดจนถึงณบัดนี้นะคะ ขอให้เป็นประโยชน์กับทุกท่านที่ได้ยินค่ะ ขอบคุณร่างกายทุกส่วน ทุกอวัยวะทั่วทั้งร่างกายของฉัน ที่แข็งแรงปกติสมบูรณ์มากขึ้นมากขึ้นในทุกลมหายใจ ขอบคุณ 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 ขอบคุณเซลล์ทุกอนูเซลล์ เซลล์ทั่วทั้งร่างกายเป็นล้านล้านเซลล์ ที่ทำงานตรงตามเวลา ทั้งเซลล์เม็ดเลือดขาว เซลล์เม็ดเลือดแดง โครโมโซม เซลล์ ดี เอ็น เอ ต่อมต่างๆ ทั่วร่างกาย ที่ทำงานกันอย่างแข็งขันเต็มที่ตลอด เป็นปกติสมบูรณ์ เป็นเซลล์ที่สดใสแข็งแรงร่าเริงเบิกบานมากขึ้นทุกลมหายใจของฉัน เป็นอนูเซลล์ที่สง่างามดีงามสูงส่งและผ่องใส เป็นเซลล์ที่สามารถต้านทานโรค เป็นเซลล์ที่มีภูมิคุ้มกันโรคที่ปกติสมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป ไร้ขีดจำกัด ขอบคุณ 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 ขอบคุณระบบประสาทสัมผัส ระบบหายใจ ระบบภูมิคุ้มกัน ระบบย่อยอาหารที่ฉลาด ที่ทำงานอย่างเต็มศักยภาพ ให้ฉันได้รับรู้ถึงความสุข สดชื่นได้อย่างง่ายๆ ตลอดเวลา เข้าถึงความรู้สึกด้านดีได้ง่ายๆ สบายๆ รู้สึกเบิกบานกตัญญูรู้คุณซาบซึ้งใจ ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ ขอบคุณตาของฉันที่ทำให้ฉันได้มองเห็นความสวยงามของทุกสรรพสิ่ง สรรพชีวิต เห็นสีสันของธรรมชาติ ดอกไม้ต้นไม้ เห็นรอยยิ้มของผู้คนในครอบครัวของฉัน และรอยยิ้มของผู้คนในโลกใบนี้ ทุกๆคน ทุกคนยิ้มให้กันและกัน ทุกคนยิ้มให้ฉันและทุกคนที่พบฉันก็ยิ้มให้ฉันตลอดเวลา เรายิ้มให้กันและกัน ฉันเห็นความมีน้ำใจของผู้คนที่อยู่รอบๆตัวของฉัน มองเห็นผู้คนที่แข็งแรงทุกคนที่เป็นคนดี ทุกคนต่างเป็นคนดี ทุกคนเป็นกัลยาณมิตร มีทั้งผู้ชายและผู้หญิง ทุกชาติศาสนา ขอบคุณตาของฉันมากนะ ขอบคุณ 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 ขอบคุณแขนทั้งสองข้าง ขาทั้งสองข้าง ทั้งข้างซ้ายและข้างขวา ที่ให้ฉันได้เดินไปที่ต่างๆตามที่ฉันต้องการ ฉันไปไหนก็ได้เพราะมีขาที่แข็งแรงมาก ฉันมีมือที่แข็งแรง มีนิ้วสิบนิ้วที่แข็งแรงที่สุด มือฉันนิ้วฉันต่างให้ฉันได้หยิบจับอะไรได้ทุกอย่าง ตามปกติ นิ้วปกติ สมบูรณ์แข็งแรง ทั้งหมดทำงานสมบูรณ์ พร้อมพรั่งไม่เคยหยุดพักเลย ทั้งนิ้วและมือและขา ต่างก็ทำในสิ่งที่มีคุณค่ามีประโยชน์ต่อผู้คน ขอบคุณนะ ขอบคุณ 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 ขอบคุณสมองอันเฉลียวฉลาดมีสติปัญญา ฉลาดหลักแหลม สมบูรณ์และมีมากขึ้นในทุกลมหายใจอย่างไร้ขีดจำกัด ขอบคุณพรสวรรค์อันเลอค่าของฉัน ไอเดียบรรเจิดที่หลั่งไหลถาโถมเข้ามาไม่เคยหยุดหย่อน ขอบคุณกล้ามเนื้อ กระดูก เลือดเนื้อ เส้นเลือดทุกเส้นทั้งมวลทั้งหมดทั่วทั้งร่างกาย รวมทั้งหัวใจ ปอด ตับ ไต ลำไส้นะ ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ กระเพาะอาหาร เส้นเลือดฝอย ระบบย่อยอาหาร ระบบขับถ่าย ทั้งหมดทั่วทั้งร่างกายของฉัน ที่สามัคคีกันทำงานเป็นปกติสมบูรณ์อย่างแข็งขันไม่เคยหยุดเลย ต่างขมักเขม้นทำงานตลอด ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและเต็มกำลังล้นเหลือทุกลมหายใจ ตั้งแต่ฉันเกิดมา ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ